สวัสดีครับ พบกับช่องพระเครื่องบ้านๆท้องถิ่นอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาพบกับการเปิดลุ้น ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นครับขอฝากไว้ก่อนครับ ติดตามเราได้ทางเพจ Facebook ครับพระเครื่องบ้านๆท้องถิ่น แล้วก็ทาง YouTube ครับ พิมพ์ไปว่าพระเครื่องบ้านๆท้องถิ่นเช่นกันเหมือนทั้งสองช่องทางนะครับ สามารถจะติดตามชมคลิปที่เรามาลง ได้ทั้งสองช่องทางนะครับ เพราะ จะอัปโหลดทาง YouTube ลงก่อนนะครับ แล้วก็ แชร์ไปทางที่เพจ Facebook ทางพระเครื่องบ้านๆท้องถิ่นครับจำไว้เลยครับสองชื่อครับ พระเครื่องบ้านๆท้องถิ่นทั้ง YouTube และ Facebook นะครับ วันนี้เช่นเคยเหมือนกัน เช่นเดิมเหมือนเดิมครับ เราก็ได้ เหรียญ ลุ้นมาอีกเช่นเคย และ อีกเช่นเคยอีกของเช่นเคยก็คือ เราได้หลวงปู่บุญมามาอีก เป็นเหรียญ เป็นเหรียญเจริญลาภกันภัยรุ่นนี้ การออกแบบมาของผู้สร้างครับก็ คล้ายๆกับ เหรียญเจริญลาภจอเจริญลาภของ หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาครับปราจีนบุรี ครับสร้างมาเพื่อเหมือนกับ บูชาครู ก็สายเหนียวครับปราจีนบุรี หลวงปู่บุญมาตอนนี้ก็ถือว่ามาแรงครับ ก็ติด1ใน5เกจิดังของประเทศไทยไปครับ เหรียญนี้มีความพิเศษยังไง เนี่ยครับติดไว้ที่หน้ากล่องเลยครับ หลวงปู่บุญมาโชติธโม เจริญลาภกันภัยนี่ครับ ห้ามรอดเครือกล้วยเนื้อทองแดงผิวไฟอันนี้ระบุเนื้อมาเลย ซีนก็โอเคครับ ปิดบังมิดชิดดี อันนี้จะเป็นไม่ใช่รายการลุ้นเนื้อครับเป็นรายการเนื้อทองแดงผิวไฟน่าจะเป็นลุ้นเลขสวยนะครับ ข้อห้ามของหลวงปู่คือรุ่นนี้คือ ห้ามรอดเครือกล้วยครับ ถ้าใครแขวนรุ่นนี้ ต้องระวังเครือกล้วยนะครับมา เจริญลาภกันภัยมาครับเหรียญนั่งเปินรุ่นแรกของหลวงปู่ มาครับไปลุ้นพร้อมๆกันครับมา รุ่นนี้สร้างน้อยนะครับเนี่ยคือสร้างไม่ถึง500เหรียญ ประมาณ350เหรียญหรือเปล่าประมาณเนี้ย จริงฮะเนื้อทองแดงผิวไฟเนื้อมันปู ทองแดงมันปู เนื้อเงินเนื้อผมจำไม่ได้ครับ ผมเนี่ยตามหามาได้มาในราคา แบ่งปันอยู่ มีสร้างครับน่าจำไม่ผิดสร้าง350เหรียญ พอๆกันกับ ผมจะพยายามแกะให้มันแบบเสียหายน้อยที่สุด สร้างเท่ากันกับ ทองแดงมัน ผิวมันปูครับ350เหรียญเท่ากัน รวมๆแล้วสร้างถึงพันหรือเปล่าหรือพันถึง 2,000 เหรียญหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลย เอามาครับ ลุ้นไปพร้อมกันครับรายการนี้ จะ ภาพเป็นภาษาของ นัก สตรีมเกมเนี่ยครับ การจะสุ่มกล่องของอย่างนึงเนี่ย <coughs> ขออภัยครับ เขาจะบอกว่า มันจะเกลือหรือเปล่า <laughs> จะเกลือหรือว่าอะไรครับ มาครับ ที่แน่ๆเป็นผิวทองแดง ผิวไฟ เราต้องมาลุ้นเลข ครับ เห็นเลขแล้วครับ เห็นเลขแล้วครับพี่น้องครับ พี่ๆครับ อ่ะถุงแตกครับ หรือเราจะส่องผ่านซีหรือจะแกะดีครับ มาครับส่องเลขครับ318 318ครับ ผมชอบมากเลยผิวไฟอ่ะ นี่ครับมาชมเหรียญกันครับ ไปหน้าหลวงปู่ ยังไงครับ ที่ห่วงมีอะไรไหม ทางซ้ายเป็นหัวเสือแล้วก็ยันหลวงปู่ครับ ขอไปครับ ทางขวาเหมือนกันครับเป็นหัวเสือ แล้วก็ยันข้างล่างนี่เป็นปืน โบราณ ต่อโค้ดจอจาน เจริญลาภ ทางนี้ต่อโค้ดครับ ชัดเจน มาดูชมด้านหลังครับ ด้านหลังก็เขียนว่าสำนักสงฆ์เขาแก้วทองครับ จังหวัดปราจีนบุรี โอ้โห ยันเยอะมากครับ 2 1 1 2 ข้างหน้าอีก 3 4 นี่ก็ไหนๆแล้ว มา แกะตีนเลย มา ผิวทองแดงผิวไฟ โดนอากาศเนี่ยครับ เกิดการกัด กับของผิวนี่ ดีเลยครับ ผิวสวยเลยนะ ผมจะบอกให้ เนี่ยครับ มันวิบวิบวับวิบวับเหลือเกิน โอ้โห ไฟผมไม่พอ ให้ดูอย่างนี้กัน ได้ครับได้ เนี่ยครับ เป็นเสือ น่าจะ เขาว่าน่าจะเป็นหัวใจนะ หัวใจเสือแล้วผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เนี่ยครับ สวยครับเหรียญ หากันได้ในกลุ่มนะครับ หากับผมไม่ได้ ผมมีเหรียญเดียว เพราะสร้างน้อยจริงๆครับ 350 เหรียญถ้าจำไม่ผิด เนี่ยครับ อันนี้ผมก็จะขอเก็บนะครับ เหรียญสวย ผมชอบมากเลย เหรียญทรงนี้ เนี่ยครับ เจริญลาภกันภัย ผู้ที่แขวนห้ามลอดเครือกล้วยครับ ของหลวงปู่บุญมาครับ คลิปนี้ก็ มาเพียงแค่นี้ครับ ก็ฝากพี่ๆครับ เข้าไปติดตามได้ทาง ช่องของเราครับ <coughs> เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ทาง Facebook และ YouTube ครับ ทางช่องทาง ชื่อเพจ Facebook พระเครื่องบ้านๆท้องถิ่น แล้วก็ YouTube นะครับ พระเครื่องบ้านๆท้องถิ่นเช่นกันนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วคลิปต่อไปเราจะเอาพระอะไรพระเครื่องของเกจิ ท่านใดมาให้พี่ๆรับชมครับ ก็ฝาก ติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ